สวัสดีค่ะแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะวันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาปลูกตะไคร้ในกระถางให้ดูจนครบทุกขั้นตอนนะคะ ก่อนที่จะปลูกตะไคร้ในกระถางนะคะเราต้องไปหาหน่อตะไคร้มาก่อนค่ะ นี่จะเป็นหน่อตะไคร้ที่แม่มะลิซ้อนซื้อมาจากตลาดเดี๋ยวเรามาแช่น้ำโดยแช่น้ำในขวดน้ำเราก็มาหั่นนะคะแล้วก็ใส่น้ำสัก ให้สูงจากก้นขวดประมาณ 1-2 เซนไม่ต้องใส่เยอะนะคะแล้วก็แช่น้ำไว้ประมาณ 7-8 วันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะผ่านไปแล้ว 7-8 วันจะเป็นอย่างไร ตะไคร้ที่แช่น้ำไว้นี่เห็นไหมคะเดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะดึงขึ้นมาให้ดูนะคะเราแช่น้ำผ่านไป 7-8 วันแล้วพร้อมที่จะปลูกแล้วค่ะนี่เห็นไหม รากงอกออกมาสีขาวจั๊วะเลยนะคะรากงอกทุกหน่อเลยค่ะ การแช่น้ำให้รากงอกจะทำให้รากเวลาเราเอาไปชำในกระถางจะทำให้รากเขาเดินได้ดีติดเร็วตะไคร้ติดเร็วแตกกอเร็วนะคะถ้าเราไม่แช่น้ำก่อนส่วนมาก ตะไคร้ก็จะไม่งอกรากก็จะไม่งอกแล้วก็จะ ไม่ติดนะคะจะทำให้ปลูกยากเราเตรียมกระถางค่ะ กระถางนี้รูเยอะมากใช้กระถางขนาด8นิ้วถึง10 8นิ้วขึ้นไปนะคะ8ถึง10นิ้วขึ้นไปจะใหญ่แค่ไหนก็ได้แต่ไม่ควรที่จะเล็กกว่า8ถึง10นิ้วแม่มะลิซ้อนใส่ ใบไม้สดลงไป เพื่อกันไม่ให้ ดินไหลออก แล้วก็เป็นการประหยัดดินที่เราปรุงไว้ปลูก ก็ใส่ใบไม้สดลงไปเกือบครึ่งกระถางแล้วในอนาคต ใบไม้สดตัวนี้ จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้ตะไคร้ที่เราปลูกก็เท่ากับเป็นการทำปุ๋ยหมัก ใต้ก้นกระถางให้ตะไคร้ แม่มะลิซ้อนนำเศษของปุ๋ยหมักที่ไม่ย่อยสลายเช่น เศษใบไม้แห้ง เศษ เปลือก ผลไม้ที่ไม่ย่อยสลายเช่นเปลือกเงาะ เปลือกมังคุดที่ย่อยสลายยากๆนะคะก้ามปู แล้วก็เปลือกหอย ก็นำมารองก้นกระถางเพื่อให้เขาย่อยสลายในอนาคตแล้วก็ เป็นการระบายน้ำ ใช้ ปุ๋ยหมัก ก้อนใหญ่ๆเศษดินก้อนใหญ่ๆที่ไม่ย่อยสลายที่เรายังไม่ได้ทุบนะคะ ใส่ลงไปแล้วเราค่อยใส่ที่ ดินผสมที่เรา ผสมแล้วละเอียดกว่านี้ใส่ไว้ด้านบนอันนี้เป็นด้านล่าง เราก็ใส่สิ่งที่หยาบๆลงไปก่อน นี่ก็จะเป็นดินนะคะ ที่แม่มะลิซ้อนปรุงไว้ปลูกตะไคร้ ดินก็จะมีส่วนผสม ดิน1ส่วนดินร่วน1ส่วนแกลบ1ส่วน ปุ๋ยหมัก1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน นำมาผสมกันคลุกเคล้าแล้วก็ปลูกตะไคร้ เราปลูกลงไปเลยนะคะ นี่ ปลูกลงไป แล้วก็กดลงให้ดินแนบกับลำต้นตะไคร้ กดลงไปเลยค่ะ กดลงไปนี้ดินก็จะยุบ ยุบเราก็เติมดินลงไปอีกนะคะ หลังจากที่ปลูกดินยุบลงแค่ไหนเราก็เติมดินลงไปแค่นั้นเติมดินเติมปุ๋ย คอก ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักลงไปแต่แม่มะลิซ้อนไม่ได้ใช้ปุ๋ยคอกแล้วนะคะเลิกใช้ปุ๋ยคอกไปนานแล้วตั้งแต่แม่มะลิซ้อนทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ก็เติมลงไป เติมดินลงไปให้เต็มนะคะเมื่อสักครู่เรากดแล้วดินยุบลงไปอีก หลังจากที่เติมดินลงไปแล้ว เราก็มารดน้ำ เติมดินลงไปให้หมดก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยรดน้ำนี่ ดินที่เหลือใส่ลงไปให้หมดเลยจะเป็นดินละเอียดนะคะ ส่วนที่หยาบๆเราใส่ไว้ใต้ก้นกระถางแล้วเขาก็จะ ย่อยสลายในอนาคต รดน้ำค่ะรดน้ำให้ชุ่มรดน้ำทุกวันนะคะเช้าเย็นยิ่งดีเพราะว่าอยู่ในช่วงปักชำ เราก็ รดน้ำปักชำเสร็จเราก็เก็บไว้ ที่ไปวางไว้ที่ร่มลำไรหรือในร่มก็ได้ประมาณ2อาทิตย์แล้วค่อยนำออกตากแดด อย่าลืมว่าตะไคร้ชอบแดดจัดนะคะ ตะไคร้ชอบแดดจัดมากเราต้องนำ ถ้าติดแล้วผ่านไป2อาทิตย์เราต้องนำออกไปตากแดด กระถางนี้แม่มะลิซ้อนก็ปักชำเช่นกันแต่กระถางนี้แม่มะลิซ้อนปักชำไว้รอบขอบกระถางแล้วก็ให้เอียง 45 องศานะคะเพื่อที่จะให้เขาแตกกอเต็มกระถางกระถางนี้ปลูกทีหลังค่ะยังไม่ได้แตกกอ นี่เห็นไหมคะ รอให้เขาแตกกอถ้าเขาแตกกอเขาจะแตกกอขึ้นตรงค่ะตรงขึ้นฟ้านี่เห็นไหมแตกกอตรงขึ้นฟ้าแล้วเขาก็จะแตกกอเต็มกระถางรอบกระถางเลย สำหรับกระถางที่แม่มะลิซ้อนปลูกก่อนหน้านี้ที่ปลูกกระถางละ2หน่อ นี่เห็นไหมคะ เริ่มแตกกอแล้ว แต่แตกกอไม่รอบกระถาง เพราะว่าแม่มะลิซ้อนปลูกแค่2หัว แต่ก็แตกกอเยอะอยู่นะคะ ตะไคร้หัวหนึ่งเนี่ยแตกกอออกเป็น 5-6 หัวเลยค่ะ นี่เห็นไหม เขาก็จะแตกออกมา นี่เขาแตกออกมา อันนี้แม่มะลิซ้อนปลูกแค่หัวเดียวนะคะ แตกออกมา 5-6 หัว อันนี้ก็เช่นกัน แตกออกมาด้านข้าง เห็นไหมคะ ด้านกลางกินแล้วเนี่ย ด้านกลางตัดกินได้แล้วนะคะ แล้วด้านข้างเราก็ ให้เขาแตกกอโตขึ้นเรื่อยๆ นี่จะเป็นตะไคร้ที่ปลูกกระถางแรก เห็นไหมคะ สวยงามมาก แล้วเก็บกินได้แล้วนะคะ ตัดกิน ไอ้กอต้นใหญ่ที่อยู่ตรงกลางสามารถตัดกินได้แล้ว แล้วต้นที่อยู่รอบข้าง เราก็ค่อยๆทยอยตัดกินไป ตะไคร้ชอบแดดจัดนะคะ ถ้าปลูกติดแล้วครบ2อาทิตย์แล้วให้นำออกตากแดดทั้งวัน ถ้าไม่นำออกตากแดดทั้งวันก็จะ ทำให้ใบตะไคร้ไม่แข็งแรงแล้วก็เริ่มหัก เริ่มอ่อนคอหักคอพับแล้วก็ตาย พอหลังจากที่ตะไคร้ติดดีแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยหมักลงไป นี่จะเป็นปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร แม่มะลิซ้อนใส่ครั้งละ2ช้อนโต๊ะ 2อาทิตย์ใส่ครั้งนะคะ 14วันใส่1ครั้ง ใส่แล้วก็พรวนดินให้ตะไคร้ทำให้ตะไคร้แตกกอเร็วแล้วก็รดน้ำ เห็นไหมคะ แม่มะลิซ้อนปลูก2กระถางแรก ที่ ปลูกครั้งแรกเลยที่ว่าปลูกกระถางละ2หัวก็จะแตกกอออกมาเป็น10กว่าหัว20หัวเห็นไหมคะ เราก็เอาหัวใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆตัดมาทำกับข้าวกิน แล้ว หัวเล็กๆต้นเล็กๆเราก็ปล่อยให้เขาโตแล้วก็ให้เขาแตกกอออกมา กินได้หลายปีนะคะ ตะไคร้ปลูกครั้งเดียวกินได้เป็นปี 2-3 ปีนู่นแหละค่ะ เราก็ทยอยตัดกินแล้วก็ทยอยใส่ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร แล้วก็รดน้ำหมั่นให้เขาแตกกอ แล้วก็วางไว้ที่ที่มีแดดจัดตลอดทั้งวัน ตะไคร้ก็จะแข็งแรง ไม่ใบหักใบอ่อน ถ้าวางไว้ในที่ร่มใบเขาก็จะไม่แข็งแรงนะคะ ใบก็จะหักแล้วก็จะเฉาตายไปในที่สุด นี่เป็นวิธีปลูกตะไคร้ในกระถาง วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้า หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ